เลยตัวนี้ แม่แน่นอนแน่นอน แต้มที่สองครับเป็นไงพี่น้อง บักแลมโบ้เลยตัวนี้
ได้ล่ะ
โอ้โห มึงก็มากินไก่แฮะ มึงเป็นยังไง บักกเบิดมือเบิดเว้นหาอยากหากินก็ได้ สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับมื้อนี้ เปลี่ยนแนวครับพี่น้องซิดเบ็ด เพื่อสิได้เบื่อได้แท้เห็นชีวิตนายพรานรถก็มาบ่ได้ผุนจอดอยู่พุ่น
เละเป็นเละเลย
เละเป็นเละครับผมไม้เก่าครับผมไม้มือเขาได้อัน เอียงกว่ามือเขาได้ปลาประมาณโลแหละครับผม
โลเคยวะ
มาโลครึ่ง แต่มื้อนี้ก็คนมาหลายแล้วครับเขาเมื่อแล้ว ม่วนน่ะมาเกลือปลาไปแล้วบาดผู้สิมาเอาได้บาดม่วน
เขามาเกลือไปแล้วดิ
เน้นสิบ่ เน้นสิประมาณกันแนวเลยล่ะพี่น้องปากนุ่มบ้านปลาก็ได้ไปยังติดตามกันไปครับพี่น้อง สิคือบ่มื้อนี้ ครับผมมาหอดไม้แล้วครับเบิ่งสภาพไม้เป็นไงอันหัวหน้าอาจารย์ตะเกาสภาพแนวนี่น่าจะมีตัวบ่
มีตัวแน่นอนคือมีตัวแน่นอนแมน
คือว่า คือแม่นบ่นี่ ไม้งามมันบ่
งามงามงาม
อ้าวจึงติดตามกันเบิ่งพี่น้อง พวกแง่มือเศร้ามาแล้วเด้อครับเมื่อแล้ว
เกลือปลาไปหรอบ่
เขามาเกลือปลาไปแล้ว นี่แหละเหงื่อเฮาก็ได้ นี่แหละมือนุ่มบ้านปลาได้ไรก็ได้ก็เหงื่อตัวนี้แหละเอา
นุ่มนุ่มนุ่ม ลองมึง
ได้การแล้วบ่
เดี๋ยวการแล้วเดี๋ยวการแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรก
เสกบังกระสือได้พี่น้องมาแล้วตัวแรก บนเนี่ยอ้อยบนเนี่ยหยังนี่เสก เขาหวานบ่มีพวกมากกว่ามาสั่นเขาหนีแล้ว
มึงเกลือปลาไปบ่
เขามาเกลือปลาไว้ อันนี้เบ็ดวันนี้ลงนะครับเขาจะเสกขั้นแรกเนาะนี่เนาะ เขาจะลงนี่เนาะเบ็ดมุมบ้านปลามันลง
เขาจะลงขั้นแรกขั้นแรก
ไม่แรกเลยเอา แต่การแล้วคือมาแนวนี่
คือ ถ้าโยนต้องกินต้องกินแสดงว่ามีตัวแล้ว
นานบ่ทันได้อ้อยอยู่เนาะ
แม่พ่อนี่ว่า
บ่ได้อ้อยหยังนะพี่น้องเรื่องมันเอาลง ได้บ่ได้บ่ โอ้แบบนี้พี่น้อง บักแลมโบ้เลยตัวนี้ แม่แน่นอนแน่นอน แต้มที่สองครับเบ็ดเขาจะลงกันนี่ หนุ่มบ้านป่าอันไทยเนาะ
มาแล้วมาแล้วเอาแล้วบ่
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ บักเอฟเลย
ไอ้ยังไง
นานไม้เดิม มันเห็นแล้วมาเด้อเซียนปรากฏ มันให้มัน เรียบอยู่เนาะใครอยู่บ่นี่ยังนี่
ใคร
ใครอยู่บ่
ใครเจ็บท้องเลย
ใส่โอ้ใครเนาะย่ามันก็ใครแล้ว
แมน
เอ๊ะจะแต้มล่ะ ใส่เวลาประมาณ15 นาทีครับผมนี่ กับปลาประมาณ3 ตัวเนาะใครเนี่ยแต่ตัวงามเนาะ เอา
งามไอ้งามไอ้งาม
เดี๋ยวเจอกับหนุ่มบ้านป่าเบ็ดปันภูดจังหน่อยนี่ ยังเมียดอยู่ถ้าถือตัวหนึ่งของหนุ่มบ้านป่าปล่อยซ้ำตัวน้อย ใส่เหงื่อนี่เดี๋ยวที่น้อยๆ
นิดเดียว น้อยน้อยเข้ม
น้อยๆเข้ม
น้อยเข้ม ร้านตรวจที่ปลาหน่อย
โอ้มาแล้วเซียนหมอนี่ได้สายยาว่า กรมประมงว่าท่าน ว่าแตาน้ำตวนอยู่ใส่เห็นเบิดนั่นเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาแม่กรมประมง หมอนี่ได้สายยาว่ากรมประมงมาแล้ว
เรือปลาบ่เรือปลา
เหลือปลาพร้อมอันผู้ นี่ขั้นอีกเอาแล้วพี่น้องเอาแม่ นั่นนั่นไม่เฮ็ดแม่นี่ไม่เฮ็ดแม่ไทยให้อยู่นี่ ขั้นของเขาเอาไม่เสื่องเอาแม่
ต้นหน่อยไหม
ปลาเอารูปอีกสิ กรมประมง
ปล่อยได้
เทือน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 
วัดเลยวะ
วัดลวด
อยู่บ่
มันคือวัดคอยอย่างยานข้างมันเจ็บบ่ ถือกอยู่วะ
ปลาปลา
โอ้ย ลูกมันเอาปลดปลดปลดหำ เป็นไหนเองมาเบ็ดกูนั่น บอกแล้ว มาเพิ่มอีกแล้วโอ้ยซิเคน เอาให้เป็นขวัญถุงไว้
เก็บบ่นี่
เก็บ
เก็บอย่างเดียว
ไม่ถมกปลาซิวแห้งหน่อยก่อนยังกินเนาะ ผมประมงได้สูตรเด้นี่
มามซิ่งมามซิ่งครับ
ม่ามซิ่งอีกแล้วม่ามแต่งอยู่บ่
มามแต่ง
นี่บ่ม่ามผสมกับหยังนี่
ไข่ใหญ่
ม่ามผสมกับไข่เอาลองเบิ่งมื้อนี่ เอาลงไปลงไปเอาใส่ก็เอามากมองได้ก็เอา โอ้ม่ามแต่งลงไปแล้ว อันนี้อิหยังนี่ซึ่งปลาดับเดี๋ยวบวกกับม่ามแต่งมื้อนี่ละ อันนี้กำลังสิเอาลงเด้อพี่น้องนุ่มบ้านป้าให้น้องมันซื้อโค้งไก่มาให้เนาะ แยงก็ออกไม่อันนี้เป็นเลือดครับผม ครับเดี๋ยวสิออยลองเบิ่งอันนี้เขาบ่ได้ออยเด้ออันที่ผลงานที่เขาได้นะครับผม จังสิออย
ไปล่ะ
มึงก็มากินไก่แฮะ มึงเป็นยังไง มากลมการประมงมึงเนี่ย นั่นนุ่มบ้านป้าเฮ็ดแล้วเพชรจะคว้างความ มันมักสายหนาให้ร่อนพี่น้อง หยัง มาแล้วครับผมทีมงาน ใช้น้ำต้มนั่นบ่มีวะ
นี่ไอ้นั่นคือว่าอยู่ที่สนามพาสักวัน
เบิ่งแน่นี่พี่เด็กตัวก่อนสัมภาษณ์ดูไม้ห่วงเรียน
อ่ะสามตัว
โอ้ยไปเบิ่งแน่ข้าวข้าวเดียวนั่น พูดนะเอามาวัดเหงื่อกันโลดมีหอดสูตรม้าม อิ่มก่อนละเนาะปลากูบาดเนาะมาหลายโพด พูดไหนจ้า เด็กสางอันนี่มึงต้องถือปืนจังสิอันแม่น
ว้า
จังหน่อยไปปั่นยิ่งบางยิ่งหน่อย เป็นไงกรมประมงคืออยู่วะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
กรมประมงไงนี่ อิหยังอ่ะเอาแม่เที่ยวแม่ มันเบ็ดกูได้เบ็ดเขา
ดูว่าล่ะ
เอารถมาแล้วครับผมบุญบ้านมาเอาบุญบาทเนี่ยเอา อิหยังนี่ต้มบ่ต้มบ่
โอ้ยซี่ครับโอ้ยซี่
อ้วน
โอ้ยซี่
มาแล้วครับผมเต็มข้อสะพานบาทเบ็ดกันเอาเด้อบ้านมาเอาบุญ เอาเนี่ยเฮ้ยยังเราเนี่ยปลาเข็ง วายุมันคือตึกเนี่ย
กินว่ามันเก่งบาดเลย
ถือหอดปลาเข็งพี่น้องเอ้ยเอา พูดเอาเกลือห้ำเกลือเบ็ดมึงอ่ะ ผมประมง เอาละวะจ้าเอาบ่ละบ่ เอียงเอียงมาตัวหน่อยปลาซิวเขาว่ะ สายเอามาอันบังเขาพี่ เป็นไหนเบ็ดกูนั่น
บัดปลาปลาดับ
นุ่มบ้านปลาปลารับ
เบ็ดปันตูด
เบ็ดพันพูด
โอ้โห
พูดแนว เอาครับเบ็ดไอ้เพิ่นบ่ถือกเนาะเพิ่นลองมาขวาเหยื่อลองเบิ่ง
เมื่อมาเนี่ยมันย่อย
สุดยอดสุดยอดลองมึงลอง
มันจะมัดอีหยังของมันใจตุ่มมันตุ่มมันก็เบี้ยลงหลายไง
เพิ่นว่ายืนอยู่น้ำกันว่าซั่น กินอยู่น้ำ คิดอยู่น้ำกันมันบ่ถือกว่าซั่น
มันต้องลองมันต้องลอง
ต้องลองว่าซั่น
มันต้องลองนะครับมันต้องลองนะครับ
ลองเบิ่งดูพี่
มันเข่าดีป่ะ
บ่ถือกว่าซั่นยอมว่าซั่นเปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่งว่าซั่น
ยอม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 
เอา เปลี่ยนเหยื่อดูเสียมันถือกคันถือกนี่สิยอมรับเป็นบ่
ยอมรับยอมรับยอมรับเลย บิ๊กซี่ก็จนยอมแล้วเว้ยบิ๊กซี่
กรมประมงก็จนยอมมาเอง
ว้าย มันต้องยอม
ใส่ น้อยกับพ่อเขาว่าครับมันถือ
ครับโอ้
เอา ลองมองดู
มันเขา
มันจะเป็นน้ำเหยื่อหรือเป็นน้ำหยัง
เอ้ ยมันกะคักอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันถือนี่ พี่นาว่าซั่นเฮ็ดไหม พุ่นครับผม ปลาสีมกวนละพุ่นวิธีเสี้ยนเฮา ผมประมงเป็นอย่างไหนเงี้ยเมียมามึงไง ครับผมบรรยากาศการตกปลาเนาะครับเนาะ วัดเงียกันเลยครับมื้อนี้ ใส่ มาแล้วเงียหยังกว่านี้ เงียมาทำงานแล้ว แน่นอนแท้จ้า พวนบรรยากาศครับผม โอ้โหโอ้โหยังไรยังไรโอ้
จะบอกว่าของไงจะเขา ก็ท่านได้โต๊ะ
เฮ็ดอีกแล้ว แห้งเฝ้าที่ไปส่งเมียนปลาแห้งเข่าตัวใหญ่
โอ้ยจะไปบ่นว่าบาดเนาะ
ทิมไว้หันให้มันยังเลยเฮ้ย
ว้า
<laughs> ได้ละย่อมารู้ละผลงาน อันนี้แม่ ก็ได้แน่ละพี่น้องเอากด
ได้แน่แล้วได้แน่แล้ว
ครับผมในการแล้ว นี่ละผลงานเฮาเอา หนุ่มบ้านเจอกับหนุ่มบ้านปลาเบ็ดปันพูด แล้วครับบรรยากาศทั้งหมดกระได
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วครับผมมันปลดอยู่
ประมาณเวทมันไงหรือหน่อย
มาเบิ่งพี่มาสอบถามมากับเซียน มันต้องใส่สีทองนี่จึงถือดี
มันตัวกันอีกแล้ว นี่นะก็กูถือเพชรมากกูจะขายแล้ว
เนี่ย ใส่ถืออยู่ว่ะโหเอาขึ้นมาดูล่ะเนี่ย ยังเนี่ย ม่ามแตงอีกแล้ว ตอนนี้เซียนเพิ่นเมื่อแล้วครับผม เพิ่นมาไปส่งเมียยังแต่ม่วนนี่ครับเพิ่นเอาเมียที่ไม่ให้ ยังแต่หนุ่มบ้านป่ากับทีมงานนี่แหละ ป่าเพิ่นกับเพิ่นเอาเมื่อครับเพิ่นว่าสินำอีกอยู่ นี่ของเฮาก็ได้การแล้วนี่ ถือฮอดปลาเข็งพี่น้อง ประมาณ8 ขีดนี่แหละครับผม อยู่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ว่ามัน หมอได้ถือพี่น้องเอ้ยว่ามันป่าเมื่อน้ำหมอนั่นว่ามันป่าเมื่อน้ำมู มา เตรียมกันครับพี่น้อง นั่น
มาแล้วมาแล้วมาไม่มาออกมา
มาแล้วมาแล้ว เอา ครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานหนุ่มบ้านป่าก็กำลังจะพากันเมื่อครับผมเพราะว่าหมูอันคนที่มันซีดถือได้ดีนั่นเมื่อแล้วเนาะเพิ่นก็ถิ่มเนื้อไว้ให้ครับผม ตอนนี้เนี่ยกำลังสิเบิดครับผมนี่แหละผลงานเฮาก็ได้ ผลงานหนุ่มบ้านป่าก็ได้ พอได้อันนั้นอยู่ กระจังสิขึ้นเมื่อหาเพิ่นพุ่นละครับผม
แรงพอได้แล้วแรง
พอแล้วแรง นี่แหละมาตกปลากับพอแล้วแรงอยู่ครับเหยื่อเพิ่นของแท้ได้การอยู่ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้องไม่นี่ก็สิพากันกูเมื่อละล่ะยังติดตามคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ